เขาว่ากันว่าถ้าพื้นดินเริ่มมีชำมะเรียงขึ้น แปลว่าป่ากำลังจะกลับมาหายใจ ชำมะเรียงเป็นไม้เล็กที่โตง่าย ทนแดด ทนแล้ง รากของเขาชอนไชยึดดิน ใบที่ร่วงลงกลายเป็นปุ๋ย ดึงแมลง ดึงนก ดึงชีวิตให้กลับมา ผลของเขาเล็กๆ สีม่วงเข้ม กินได้ เปรี้ยว อมหวาน บางคนเรียกองุ่นป่า แต่จริงๆ เขาเป็นญาติของอบเชย ไม้ที่หอมอ่อนๆ เหมือนหัวใจของป่า สิ่งที่พี่แพงชอบคือ เขาไม่รอให้โลกพร้อมแล้วค่อยโต แต่เริ่มต้นจากพื้นที่ที่ไม่มีอะไรเลยแล้วค่อยๆเปลี่ยนทุกอย่างให้ดีขึ้น เพราะความมั่งคั่งของผืนดินเริ่มจากต้นเล็กๆ แบบนี้แหละ ต้นที่ปลูกง่ายดูแลไม่ยาก แต่ให้ผลใหญ่กับโลกใบนี้ บางทีความมั่งคั่งที่แท้จริงอาจเริ่มจากต้นไม้ต้นเดียวของเราก็ได้
ต้นกล้าเล็กๆอาจเปลี่ยนหัวใจใครบางคน